بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على عبدك ورسولك محمد السلام عليكم ورحمة الله สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ รายการอะกีดะห์ ตอนกอฎอกอดัร หรือ ที่เรา รู้จักกันว่ากฎสภาวการนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็เป็น หลัก การศรัทธาอันสำคัญ นะครับข้อที่6นะครับ ที่บอกว่าวัลกอดริค็อยริฮีวะชัรริฮี เรา ต้องศรัทธาในกอดัรนะครับ กฎสภาวการค็อยริฮีทั้ง เรื่องดีแล้วก็เรื่องวะชัรริฮีแล้วก็เรื่องร้าย นะครับ ต้องศรัทธาเพราะถ้าใครไม่ศรัทธานะครับท่านนบีบอกไม่ใช่เป็นพวกของฉัน นะครับ ครับนะ ก็เรื่องกอฎอกอดัรนะครับกำลังมีปัญหาตอนนี้นะครับเพราะว่ามีคนขึ้นมาโต้แย้งนะครับที่โดยไม่เข้าใจนะครับก็บอกว่า เกี่ยวกับเรื่องว่าทำผิดแล้วเนี่ยนะครับจะลงพระเจ้าจะลงโทษได้อย่างไร นะครับเพราะว่า ไปได้รับข้อมูลในความหมายของกอดัรผิดพลาดว่ากอฎอกอดัรนั้นเป็นการ อัลลอฮ์ทรงกำหนดหรือทรงบังคับ ไม่ว่าจะดีหรือชั่วนะครับ ก็อยากจะเรียนให้ทราบว่าจริงๆแล้วนะครับกอฎอกอดัรนั้นนะครับผมได้เรียนไปหลายครั้งเพื่อต้องการให้เข้าใจเนี่ย ไม่ได้แปลหรือมีความหมายว่าบังคับนะครับ ดังที่ท่าน ส่วนใหญ่เข้าใจนะครับ และที่ท่าน ครูฟัรดูอีนส่วนใหญ่ได้สอนพวกนักเรียนกันไปนะครับ เพราะ อะไรครับถ้าสมมุติว่าท่านอัลลอฮ์เนี่ยทรงบังคับนะครับ พวกเรานะครับ จริงนะครับ เช่นเหมือนกับบังคับอะไรหรือ control หุ่นยนต์นะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าอย่างนี้นะผมเห็นด้วยนะครับเห็นด้วยกับท่านว่าอัลลอฮ์ จะลงโทษท่านไม่ได้นะครับ แต่นะครับ ในความเป็นจริงนั้นท่าน หาได้ถูกบังคับไม่นะครับ หรือถ้าท่านจะ โต้แย้งนะครับก็ลองตอบคำถามผมซิว่า เวลาที่คุณไปทำบาปเช่นกินเหล้านะครับ ไปค้ายาบ้าไปลักขโมย หรืออะไรก็ได้ที่ผิดต่อหลักการนะครับถามจริงๆเถอะ ว่ามีใครบ้างนะครับที่รู้สึกตัวว่าเขานั้นนะครับถูก ลากหรือจูงมือไปทำความชั่วนั้นๆ คำตอบนะครับทุกคนต้องตอบเหมือนกันว่าแน่นอนนะครับไม่มีใคร ถูกลากไปทำ ก็แปลว่าไม่ได้ถูกบังคับนะครับแต่ว่าท่านนั้นทำไปโดยการภาษาอาหรับเขาเรียกอิคติยารนะครับ โดยการตัดสินใจของตัวเอง ตรงนี้แหละท่านผู้ฟังที่เคารพตรงนี้แหละ ท่านจึงจะต้องถูกลงโทษจากพระเจ้านะครับ เพราะว่าท่านทำโดยการตัดสินใจของตัวเอง นะครับเพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นนะครับ ได้มีบัญญัติ เรื่องการอภัยโทษนะครับ ไม่ลงโทษคนที่ทำผิดโดยไม่เจตนา เช่นคนบ้านะครับเพราะไม่มีสติคนเสียสติ คนลืมนะครับคนที่ถูกบังคับ นะครับ และเด็กๆยังไม่ถูกบังคับ และแม้กระทั่ง นะครับ การ เผยแพร่ของบรรดาศาสดา นะครับถ้าการเผยแพร่ของบรรดาศาสดายังไม่ไปถึงคนกลุ่มใด นะครับ คนกลุ่มนั้นเนี่ยทำความผิดเนี่ยพระเจ้ายังไม่ลงโทษ พระเจ้าประกาศชัดเจนนะว่ามากุนนามุอัซซิบีนะฮัตตานับอัซรอซูลา เราไม่ลงโทษใครนะครับ จนกว่าเราจะส่งศาสนทูต หรือผู้รู้นะครับไปแจ้งให้เขาทราบว่าอันนี้นะครับ เป็นสิ่งที่ ผิดต่อหลักการนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ แม้กระทั่งมาลาอิกะห์นะครับ ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า angels นะทวยเทพอะไรก็แล้วแต่ สัตว์ มาลาอิกะห์เนี่ยนะครับ ท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกตัดสินใจเพราะมาลาอิกะห์เนี่ยต่างกับพวกเรา เพราะท่าน นะครับถูกสร้างมาเพื่อให้ปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของพระเจ้า ลายะซูนัลลอฮะมาอัมรฮุมวะยัฟอะลูนอินนามายุมะรูนนะครับ จะไม่ฝ่าฝืนนะครับ พระเจ้าและจะกระทำตามที่ถูกบัญชามาเท่านั้น เดรัจฉานเนี่ยนะครับ มันไม่มีสติปัญญาอัลลอฮ์ไม่ลงโทษนะครับ และก็ความหมายของกอฎอกอดัรนั้นนะ ผมก็ย้ำมาหลายครั้งนะครับ ไม่ได้แปลว่าถูกบังคับนะครับ แปลว่าอัลลอฮ์ทรงรู้ล่วงหน้านะครับมี4ขั้นตอนนะครับ ในความเข้าใจของท่านนบีและเหล่าซอฮาบะห์ ส่วนคนอื่นจะเข้าใจอย่างนั้นนั้นเราไม่เกี่ยวนะครับ ก็หมายความว่าทรงรู้ล่วงหน้า ทรงให้ปากกาบันทึกเอาไว้นะครับ แล้วก็ทรงมีพระประสงค์เหมือนมีแปลนแล้วก็ทรงสร้างขึ้นมา นี่แหละคือความหมายของกอฎอกอดัรนะครับ ครับท่านผู้ฟังที่เคารพนะครับภาษาอังกฤษนะครับก็เรียกว่า determinism ซึ่งแปลภาษาไทยได้ความว่านิยัตินิยม ญัตตินิยมบางคนยังไม่เข้าใจก็แปลว่า คือการเชื่อว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการกระทำของมนุษย์ หรือเหตุการณ์ต่างๆนะครับ ที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้นั้น ได้ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าแล้ว นะครับตามพจนานุกรมแต่ไม่ได้บอกว่าโดยพระเจ้าหรือไม่ก็ของอิสลามก็ โดยพระผู้เป็นเจ้านะครับตรงกับหลักอรุกลหลักการศรัทธาข้อที่6วัลกอดริคอยริฮีวะชัรริฮี ครับขนาดแปลนะครับ กอฎอกอดัรให้หลีกเลี่ยงนะครับ จากการที่จะ ว่าอัลลอฮ์ทรงบังคับหรือกำหนดตายตัวมาเนี่ย เพื่อจะไม่ให้โยนความผิดไปหาพระเจ้าเนี่ยนะครับ แล้วก็ไม่ได้แปลเองนะครับแปลไปตามความเข้าใจของเหล่าซอฮาบะห์นะครับ ก็ยังมีคนบางคนนะครับยังดันทุรังเถียงนะครับ ว่านั่นแหละ คือการบังคับ เห็นไหมครับ งั้นเวลาเขาทำความผิดเนี่ยจะโทษเขาไม่ได้ ต้องโทษอัลลอฮ์ เพราะว่าไปกำหนดให้เขาทำ ก็บอกแล้วว่าอัลลอฮ์ไม่ได้กำหนดนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ นะครับใครที่กำลังจะเถียงเรื่องนี้นะครับก็ขอเชิญฟังนิดหนึ่ง นะครับว่า กอฎอกอดัรเนี่ยผมได้ให้ความหมายไปแล้วนะกัดรุนอินนาอันซัลนาฮูฟีไลลาติลกัดร เราได้ประทานกุรอานลงมาในคืนกัดร กอดัรบิมะนะตักดีรแปลว่าการคำนวณนะครับ นี่การคำนวณเนี่ยถ้ามาจากมนุษย์เนี่ยอาจจะพลาดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์หรือหมอดูขนาดไหนนะครับแต่มาจากอัลลอฮ์นี้ไม่มีการผิดพลาดเพราะ พระองค์เป็นพระผู้เป็นเจ้า ยะละมุมาบัยนะไอดีฮิมวะมาคอลฟะฮุมทรงรู้ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง งั้นการคำนวณของอัลลอฮ์ไม่มีการผิดพลาดนะครับ การคำนวณเนี่ย ไม่ได้มีความหมายว่าบังคับจะยกตัวอย่างนะครับว่า เคยพูดมาแล้วนะขอซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ยกตัวอย่างเช่นรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรนะครับ ใน ปีใหม่เนี่ยก็ ไปเยี่ยมนะครับชาวนาแถว นครสวรรค์หรืออะไรก็ได้นะครับว่า แล้วก็กลับมาก็บอกว่าปีนี้นะครับเรา ตั้ง อะไร ตั้งโกต้านะครับว่าชาวนาในนครสวรรค์เนี่ยจะผลิตข้าวได้กี่ล้านตันนะครับ การคำนวณอันนี้เนี่ย ท่านรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรก็ไม่ได้ไปบังคับชาวนาสักทีหนึ่งเพียงแต่คำนวณเอาไว้แล้วก็การคำนวณของรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรเนี่ยนะครับก็อาจจะผิดได้และถูกได้เพราะ ท่านไม่ได้เป็นพระเจ้าไม่รู้ล่วงหน้า แต่ที่สำคัญก็คือว่าการคำนวณอันนี้นะครับไม่ได้มีการบังคับชาวนาให้ต้องทำมาให้ได้เท่านั้นตามที่ท่านพูด นะครับ ทีนี้เมื่อเป็นการคำนวณนะครับของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งไม่มีการผิดพลาดนั้นนะครับ ก็เราจึงเปลี่ยนคำว่ากอดัรหรือการคำนวณนี้เป็นกฎสภาวะการนะครับและกฎสภาวะการนี้เป็นสิ่งที่เราเป็นเรื่องเร้นลับไม่มีใครรู้ได้เราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อนะครับมันเกิดขึ้นแล้ว ครับขอเวลาอีกนิดนึงนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับ เพื่อให้ เข้าใจนะครับว่า หมอดูนะครับหรือโหราศาสตร์ เคยทำนายว่านะครับประธานาธิบดีเคนเนดีจะถูกนะครับ ลอบสังหาร ในวันนั้นเดือนนั้นปีเท่านั้นนะครับ คือการทำนายในหมอโหราศาสตร์นี่เป็นมนุษย์นะครับอาจจะผิดได้ถูกได้แต่ปรากฏว่า ผลของการทำนายนั้นเป็นจริงนะครับดังที่การทำนายเอาไว้ อยากจะถามว่าญาติของประธานาธิบดีเคนเนดีเนี่ยจะไปแจ้งความกับทางโรงพักนะครับ ให้ไปจับโหราศาสตร์คนนั้นได้ไหมเพราะแกทำนายเอาไว้เลย ฮะประธานาธิบดีของฉันถูกฆ่าตาย ก็เหมือนกันแหละอัลลอฮ์ทรงรู้ล่วงหน้าแล้วจะไปโทษอัลลอฮ์ได้ไง จะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ แต่การรู้ของอัลลอฮ์นั้นไม่มีการผิดพลาดนะครับเช่นเดียวกัน นะครับท่านต้องตอบว่าแน่นอนทุกคนบอกว่าจับโหราศาสตร์ไม่ได้เพราะว่าท่านทำนายไว้แต่ถ้าอัลลอฮ์รู้ล่วงหน้าเอาไว้อัลลอฮ์จะโยนความผิดไปหาอัลลอฮ์ไม่ได้นะครับ สอง จะยกตัวอย่างเรื่องครูกับนักเรียนนะครับ ครูนะครับ ได้สอนนักเรียนประมาณ20คนนะครับหรือ50คนก็ได้ในห้องเรียนหนึ่งระยะเวลา1ปี ปรากฏว่ามีเด็ก 3-4 คนนะครับในกในขอเนี่ย เกเรมาก ไม่ค่อยมาโรงเรียนนะครับโดดร่มหนีโรงเรียนเป็นประจำนะครับ ไปคบเพื่อนที่ไม่ค่อยดีนะครับ แล้วถึงเวลาสอบเนี่ยครูเนี่ยรู้ดีนะครับที่สอนมาเนี่ยว่าเด็กทั้ง20คนหรือ50คนเนี่ยคนไหนจะสอบได้ หรือสอบไม่ได้เพราะดูพฤติกรรมนะครับ แล้วถึงวันสอบเนี่ยครูเอากระดาษไปเอากระดานดำมาเขียนเลยไอ้เด็ก 4-5 คนที่เกเรเนี่ยครูเขียนไว้ เราที่อัลลอฮ์บอกว่าบันทึกเอาไว้ล่วงหน้านะว่าไอ้ 3-4 ตัวเนี่ยนะครับสอบตกแน่ยังไม่ทันสอบเลย แล้วเวลาสอบเนี่ยมันตกจริงๆเวลาสอบเนี่ยผลมันก็ออกมาตกจริงๆนะครับสอบตกจริงๆ แล้วถามว่าเด็ก 3-4 คนเนี่ยกับผู้ปกครองเนี่ยจะยกหรือเดินขบวนไปร้องเรียนที่โรงเรียนนั่นได้ไหมว่าที่ลูกของฉันเนี่ยมันสอบตกเนี่ยเพราะครูไปเขียนไว้ที่กระดานดำล่วงหน้าว่าสอบตก นะครับได้ไหมครับคำตอบก็คือไม่ได้ต้องโทษตัวเองนะครับอย่าไปโทษครูหรือว่าโหราศาสตร์เลยชั้นใดก็ชั้นนั้นนะครับเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้ล่วงหน้าและได้บันทึกไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับว่าท่านจะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นนะครับแต่ท่านน่ะไม่รู้นะครับ ท่านไม่รู้ว่าพระองค์ทรงบันทึกไว้ยังไง แล้วเวลาท่านไปทำความผิดเนี่ย ท่านจะโทษ โยนความผิดไปหาอัลลอฮ์ได้ไหมนะครับ ก็คิดว่าหลายคนนะครับคงจะ สว่างโล่งนะครับในประเด็นนี้นะครับ ก็เวลาของเราเกินมาบ้างแล้วนะครับก็ขอจบด้วยเวลาเพียงเท่านี้อินชาอัลลอฮ์นะครับ ถ้าท่านมีปัญหาเรื่องกอฎอกอดัรหรือกฎสภาวะการนะครับ เชิญนะครับ โทรมาที่วิทยุซะลาฟิยูนของเราได้นะครับ แต่ปัญหานี้เป็นปัญหาที่ยากนะครับอาจจะแพงหน่อยนะครับ ในเดือนรอมฎอนในตอนนี้นะครับก็อยากจะเรียนให้ทราบว่ามีคนโทรมาบริจาคนะครับอาจารย์ครับ 1,000 บาทแต่เอา คืนละ100เพื่ออะไรครับเพื่อต้องการ ที่จะให้ตรงกับคืนไลลาตุลกอดร101คืนเท่ากับทำ 1,000 เดือนนะครับอันนี้คือผู้ที่ฉลาด ที่จะสั่งสมคุณงามความดีนะครับเวลาของเราช่วงนี้นะครับก็ช่วง ไล่ล่าคืนไลลาตุลกอดนะครับอย่าลืมโทรมานะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์